รีวิวที่พัก sapa ที่พนักงานหน้าเหมือนโรเซ่มาก แล้วทางเข้าตอนแรกคือตกใจใช่ปะวะ แต่พอเดินเข้าไปข้างในแล้วแบบเฮ้ยสวยเขายังทำไม่เสร็จนะทุกคนแต่ข้างในคือสวยมาก feel แบบอบอุ่นมีโต๊ะสนุกมีอาหารเช้า
นอก ฟิ
คืนนี้เรานอนกับแม่ด้วยนะทุกคน เลือกเป็นห้องชั้นสองที่นี่คือทำสะอาดเลยแล้วก็พนักงานดูแลดีมาก เราเลือกเป็นห้องที่เป็นระเบียงกะจะให้แม่ออกไปนั่งตอนเช้า ปรากฏว่าแม่ลงไปนั่งล็อบบี้จ้า ที่นี่เขามีน้ำเปล่าให้เติมฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สบู่ยาสระผมมีพร้อมส่วนอันนี้กำลังขึ้นไปห้องของพี่สาวกับแฟนนะ
ส่วน
ข้อเสียของที่นี่อย่างเดียวคือก็คือไม่มีลิฟต์แล้วคือบันไดก็คือแบบบันไดบันได
แล้ว อืม
โชคดีที่เราอยู่ชั้นสองอันนี้พี่เราเลือกแบบที่เป็นห้องคาสามเหลี่ยมแบบนี้ข้างในก็คือสวยบรรยากาศดีเลย
หลัง ข้าง
feel เหมือนห้องใต้หลังคาทุกคน ห้องนี้จะมีมุมให้นั่งหลายมุม แต่ถ้าใครกลัวความสูงไม่แนะนำห้องนี้นะ เพราะบันไดคือสูงมากถ้าเห็นชาวต่างชาติที่เป็นฝรั่งชอบพักกันชั้นหนึ่งเพราะว่าน่าจะไม่ต้องแบกกระเป๋า
หนึ่ง
แล้วก็มีเจ้าน้องหมาสองตัวน่ารักมากตัวนี้มันสนมากเลยทุกคน
ไอ
แต่น้องตัวเหม็นมาก ส่วนข้างล่างก็จะมีมุมให้นั่งเล่นเยอะแยะเลย เตาผิงอันนี้ใช้ได้จริงนะ สามารถมาอังไฟได้ มาพักที่นี่ก็คือไม่เหงาเลย มีหมาวิ่งเล่นด้วยตลอด ถ้าเห็นมีคนเกาหลีมานั่งปิ้งย่างกันตอนเย็นด้วยจะไปคาเฟ่ให้ที่พักเรียกรถให้โดนไปห้าหมื่นจ้า
อันนี้ โดน
ส่วนอันนี้เป็น breakfast นะคะทุกคนมีให้เลือกหลายแบบเลย มีทั้งของคาวของหวานเสิร์ฟที่นี่เขาจะมีโยเกิร์ตให้ด้วยราคาที่พักลองเช็คดูตอนพามาประมาณพันกว่าบาท
ทุก ส่วน
ที่พักชื่อไมสัน sapa ใครจะไป sapa ก็ไปพักที่นี่ได้นะ นั่งรถนอนมาสามารถบอกให้เขามาส่งที่พักได้นะ